แห่อวยพรสนั่น สุดเรียบง่ายไม่ต้องหรูหรา ล่าสุดทิม พิธาฉลองวันเกิดวัย 43 ปี พาครอบครัวทำสิ่งนี้ วันที่ 5 กันยายน ตรงกับวันเกิดอายุครบ 43 ปี ของพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกล ซึ่งเมื่อวานนี้เจ้าตัวได้โพสต์ภาพผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมข้อความว่ามาวัดวันเกิดเอาบุญมาฝากครับต่อมาได้โพสต์ภาพอีกครั้งในร้านเมธาวลัยศรแดง พร้อมระบุว่าบ้านนี้เดือนกันยาทั้งนั้น คุณย่าก็กันยา น้องสะใภ้ก็กันยา ฉลองกันทีเดียว เลือกร้านตอนคุณย่าเป็นวัยรุ่น อีกทั้งถูกจับคู่ยังถูกเชียร์กันอยู่ ล่าสุดมีโมเมนต์ที่แฟนๆเอามาเชียร์ทิม พิธาที่ได้รับแอปเปิลขณะปราศัยหาเสียงที่จังหวัดระยอง เจ้าตัวก็หลุดถึงแอปทักษอร โดยพูดขึ้นมาว่าแอปเปิลครับผมแอปเฮ้ย อะไรเนี่ย แอปเปิลเฉยๆนะครับ ไม่มีนัยยะสำคัญใดๆ คุณสร้างสรรค์แล้ว นี่พรรคส้มใส่เสื้อส้ม ให้แอปเปิลมา หมายความว่ายังไง ก็บอกว่าโสดสนิทสิทธิ์สายหน้า ปัดโถ ทำเอาแฟนๆมาแซวกันรัวๆ พ่อมีพิรุธ พ่อสะดุ้ง ล่าสุด ทิม พิธามาออกรายการแฉ ก่อนวันเกิดของตัวเอง โดยตอนหนึ่งแซวแจ็คแฟนฉันพิธีกรว่า คนมีความรักก็อย่างนี้ แถมรีบประกาศตัวเองว่าไม่มีเลย ผมโสดสนิท ดักคอไว้ก่อน มดดำและดีเจดาด้าพิธีกรช่วยกันบอกว่า คนฝากถามไม่คิดจะมีแฟนแล้วหรอ น่าจะมีคนรุมจีบ ชอบกัน มีคนเข้ามาคุยกันบ้างไหม พิธาตอบว่าก็มีติดต่อมาบ้างแต่ตอนนี้โฟกัสแต่เรื่องงานและลูกสาว เผื่อใครทักมาจะได้รู้ว่าไม่ได้ทักกลับ พรรคก็พยายามเข้มงวดในเรื่องนี้ แชทกลับไปมันดูไม่ดี ผมต้องระวังและเป็นตัวอย่างให้ลูกพรรคมากหน่อย และอยู่คนเดียวก็มีความสุขดี ถามว่าแล้วแอปทักษอร ด้านทิม พิธาตอบย้ำว่าก็เป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ถามว่าแต่มีหลุดชื่อแอปออกไปบ่อยนะ ตอนหาเสียงก็มีถือแอปเปิลเป็นในๆ พิธาหัวเราะตอบว่าเขาก็คงอยากจะแกล้ง ตลกที่พรรคคู่แข่งเป็นพรรคสีฟ้า ลงพื้นที่ก็มีคนเอาส้มไปใส่มือให้ คนระยองความคิดสร้างสรรค์ดี ของผมปกติ คนให้ส้มไประยองเขต 3 เลือกตั้งซ่อมก็มีหลายอย่างมาให้อย่างที่เห็นในโซเชียล ตอนนั้นปราศัยอยู่ คนระยองจะได้อะไรถ้าเลือกก้าวไกล เรื่องนโยบายสอความคิดสร้างสรรค์ มีซอฟต์พาวเวอร์อยู่ คนระยองสร้างสรรค์ คุณอำพลลำพูน ที่จริงไม่ใช่คนลำพูน เป็นคนแกลง คุณก้าวเรโทรสเปกก็เกิดที่นี่ เสนาลิงก็คนที่นี่ ถ้าบริหารดีๆ ความคิดสร้างสรรค์จะทำให้เศรษฐกิจดี การท่องเที่ยวดีขึ้นแน่นอน เขาก็ยื่นผลไม้มาให้ผม